สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่องคุณแม่มาแชร์ แฟนคลับเสียงวิหค พ่อจ๋าลูกจ๋านกพงศกร น้องอ๊ะอายสกุณาพร ที่รักทุกท่าน ทักทายกันกับวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก ค่ะ ผ่านไปด้วยดีกับการเปิดวง เปิดฤดูกาลของเสียงวิหค พร้อมกับความอลังการและปังๆค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกคนต่างก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าบ่ผิดหวังคุ้มค่ากับการรอคอย เวทีสวยงาม ฉากสวยงาม แสงสีเสียงทุกอย่างสมบูรณ์แบบหลายๆค่ะ การโชว์ต่างๆออกมาดีเยี่ยม ทุกคนในทีมงานเต็มที่กับงานในครั้งนี้ คุณแม่เบิ่งจนสอดแจ้งเลยค่ะพี่น้อง อีหล่าอ๊ะอายมาในชุดธิดาน้อยสีม่วง สวยงามพร้อมกับมาลัยปีกนก บ่แค่มาลัยปีกนกเนาะพี่น้อง อีหล่าอ๊ะอายยังได้ติปมือ ได้มาลัยพวงเล็กพวงน้อยอีก เบิ่งแล้วสะออนหลายค่ะ พี่น้องแฟนคลับให้ความฮักความเมตตาอีหล่าพ่อจ๋าและวงเสียงวิหคกันอย่างมากมาย ทางด้านหน้าเวทีแฟนคลับมาจากหลายจังหวัดหลายอำเภอ เห็นแล้วดีใจนำวงเสียงวิหคเนาะค่ะ นอกจากนั้นแฟนคลับที่มีการเข้ามาในกลุ่มปิดก็บ่น้อยค่ะพี่น้อง เกือบ ห้าพัน คนเลย จากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คะแนน ดีใจกับทางบอสนุบอสนกเนาะพี่น้อง แฟนคลับจากหลายๆวงได้เข้ามาให้กำลังใจกันมากหน้าหลายตาคือกันนะคะ นอกจากแฟนคลับจากหลายๆจังหวัดมาให้กำลังใจแล้ว งานนี้น้องตั้มอดีตบอสของวงเสียงวิหค ได้มาร่วมแสดงความยินดีและร่วมอวยพรวันเปิดวงของเสียงวิหคในครั้งนี้ค่ะพี่น้อง ถึงสิออกจากการเป็นบอสไปแล้ว แต่ความฮักความเป็นพี่น้อง หรือความเป็นเพื่อนยังคงมีให้กันคือเก่า เฮาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับเห็นแล้วดีใจอยากให้ฮักแพงกันตลอดไปนะคะ มิตรภาพเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอเนาะพี่น้องเนาะ หลังเปิดวงแล้วแลงนี้วงเสียงวิหค มีคิวงานอยู่ที่บ้านหนองสีหู อุดรธานี อยู่ในเขตจังหวัดของเสียงวิหค บ่ไกล พ่อจ๋าลูกจ๋าพร้อมทุกคนในทีมงานสิได้มีเวลาพักผ่อนกันจักหน่อยนะคะ หลังจากมื้อคืนนี้ทุกคนแบบว่าสุดๆ อีหล่าอ๊ะอายช่วงเตยล่าสู่คักพี่น้องเอ้ย จนสอดแจ้งโคโล แล้วเบิ่งตาเพิ่นประมาณว่าง่วงอย่างแรง แต่ด้วยสปิริตของน้องที่มีต่อหน้าที่ ย้านแฟนคลับและแม่ๆรออีหล่าช่วงเต้ยลา เห็นแล้วตาฮักบ่พี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี เพื่อพ่อจ๋าอีหล่าสู้ เก่งสมเป็นลูกพ่อนกพงศกรอีหลีเนาะพี่น้อง คลิปนี้คุณแม่มาคุยกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันอีกเด้อพี่น้องคืนนี้ทางกลุ่มปิด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคุณแม่ในเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สิได้เตยอยู่จ้ะ
สิได้เต้ยเต้ยล่ะใจไรเนาะ
สวยละคะ สร้อยคอสวยเหรอ
สวยแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ต่างหูด้วย ใครแต่งหน้าให้
แม่มาค่ะ
แม่มาแต่งให้
คนละสีอะไร ทาครีมแล้วเด้หนู
เอาอีกแล้วแกล้งคิ้วอีกแล้ว
ทาครีมแล้วเด้
หนูไม่ได้ท่า
พี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋าแต่งชุดหมอลำหล่อไหม
รอจ้ะ
รอตำใด
ที่ชุดจ้ะ